ตอนที่พี่เรียนอยู่ มัธยมเสร็จแล้วเนี่ยพี่มีเพื่อน ทำงานอยู่ในร้านเสื้อ ชื่อว่า334 เจ้าของชื่อพี่พวงเพชรที่เป็นดีไซเนอร์
ค่ะ ค่ะ
ลองสบายใจเสร็จแล้วนั่งเมาส์มอยเสร็จก็กลับบ้าน
ค่ะ
แล้วมีอยู่วันนะลองไปลองมา เจ้าของร้านมาโดยแบบ
เอ้ย ไม่ได้บอกเพื่อนด้วยไม่ได้บอกใครเลย
อินเพื่อนที่ชื่ออ้อยเนี่ยก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้ก็เราอยู่ในห้องลองเสื้อเสร็จแล้วเนี่ยนางก็คงเห็นว่าอุ้ย พี่พงเพชรมา ก็นางก็ไม่กล้าเราก็อุ้ยแต่งเสร็จแล้วก็เปิดม่านออกมาอ้ายคุณพี่ทำไงดีอ่ะสวัสดีค่ะ
เจ้าของร้านมา
สวยมากหนูสวยมาก ก็บอกเอางี้ไหม ไปถ่ายแบบให้พี่แล้วกัน
อุ้ย
พี่บอกอุ้ยได้เหรอคะ บอกได้ได้ตอนนั้นน่ะพี่ก็เลยได้ไปถ่ายแบบ หนังสือสาวสวยสาวสวย
ค่ะ
มันเป็นหนังสือ magazine แฟชั่นนะเนาะเล่มแบบปกบางๆเล่มก็ขนาดย่อมๆเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ได้ค่าตัวเป็นเสื้อชุดหนึ่งอุ้ยดีใจมากเลยอ่ะนั่นแหละ
นั่นคือค่าแรงครั้งแรกของเราได้เป็นชุด
อันนั้นก็คือครั้งแรกกับการที่ได้ก้าวเข้ามา
ค่ะ
มีความรู้สึกว่าฉันจะเป็นนางแบบอะไรนี้
อา
เสร็จแล้วก็ตอนนั้นอย่าง พออยู่มหาลัย ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยเขาจะ มีแฟชั่นโชว์ของนักศึกษา ที่เขาเรียนดีไซน์อย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะดีไซน์
เสร็จแล้วเขาก็จะเกณฑ์พวก สาวๆคนสวยทั้งหลายเนี่ยนะที่รูปร่างสูงดีผอมเนี่ย มาช่วยใส่เสื้อ
ค่ะ
ก็ได้ไปด้วยเพราะตอนนั้นรู้สึกกับใครรู้จักกับใครสักคนตรงนั้นน่ะ เราก็อุ้ยก็ได้ไปก็ไปเดินอันนั้นก็ฟรีเนาะไม่ได้เงินแต่แบบอุ้ยมีความสุขอันนี้ใช่ใช่พอได้เดินอย่างนี้เสร็จแล้วก็ไม่ได้เดินแล้วนะ
ค่ะ